10 บาท 2 สีครับเพื่อนๆ10 บาทนะครับ2สีนะครับ เหรียญนี้นะครับหายากมากๆ เพื่อนๆก็คงไม่เคยเห็นกันเลยนะครับ เอาเป็นว่านะครับจริงๆแล้วอะถ้าเป็นชื่อเต็มของเขานะครับ ก็เขียนว่าอะไรนะเอเชียนเกมนะครับครั้งที่เท่าไหร่13นะครับเอเชียนเกมครั้งที่13
ใช่ค่ะ
ของโลกนะครับของโลกแต่มาจัดในไทย เอเชียนเกมแต่ถ้าเพื่อนๆบอกอย่างเงี้ยเด็กก็จะจำไม่ได้หรอกครับว่ามันคืออะไร เอาว่าเป็นตั้งภาษากันด้วยกันนะครับ เพื่อเราจะได้เข้าใจกันเองได้นะครับเหมือนเพื่อนๆเนี่ยที่มีเหรียญนี้นี่ก็ดีใจด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่มีเหรียญรุ่นนี้นะครับ เราจะตั้งชื่อว่าเป็นเหรียญนะครับ วาระที่ 8 ของไทยนะครับ
ขอเขียนได้ไหมคะ
เป็นเหรียญ10 บาท 2 สีนะครับ วาระที่ 8 ของไทยนะครับ เพื่อนๆอยากได้ทำอย่างไรใช่ไหมครับเพื่อนๆอยากได้ทำอย่างไรใช่ไหมครับเดี๋ยวแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับเหรียญละ 60 บาทนะครับแบ่งปันให้เพื่อนๆเหรียญละ 60 บาทนะครับ อยากได้นะครับเพื่อนๆก็ทอนเท่าไหร่นะ
70ค่ะ
ทอน70 บาท โอเคครับผมทอน70ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
อยากได้นะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปใส่เบอร์โทรที่อยู่มาด้วยนะครับ